สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเรานำสตรอเบอรี่หนึ่งร้อยกรัมนะครับ หลังจากนั้นก็เทสตรอเบอรี่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับ เพราะว่าหาง่ายและสะดวกนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่หรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นี้เราใส่ไปหกสิบ มิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นก็เทน้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป สิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราก็ใส่ไป สิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ การที่เราใส่นมนี้เพื่อเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ทุกคนใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชานะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งนี้เราตักให้เต็มแก้วเลยนะครับ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อย เราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทำง่ายๆสอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ระหว่างรอปั่นแล้วก็มาผ่าสตรอเบอรี่เตรียมไว้ตกแต่งแก้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ปั่นประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเตรียมแก้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ สีสวยหอมแบบ smooth มากๆเลยครับ เทไม่หกเหนียวเทไม่หกเลยครับ เข้มข้นสุดๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มา เตรียมโยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตเน้นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ราด ข้างแก้วนะครับ ราดไปประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อืม เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆ smooth มากๆเลยครับ หอมสตรอเบอรี่มากๆเลยครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน สีสวยหอมๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ หอมมากๆเข้มข้นมากๆเลยครับ เทลงไปเลยนะครับ สีสวยมากๆเลยทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งนะครับตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ที่เราผ่าเตรียมไว้นะครับ วางลงไปเลยนะครับ เข้มข้นสีสวยหอมๆเลยครับทุกคน น่ากินมากๆเลยครับเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับเมนูนี้ วางลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับราดข้างบนอีกทีนะครับราดให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ว้าวน่ากินสุดๆเลยครับเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน สีสวยมากๆเลยครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับกับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ